เอ้าอยู่นี่เอง โธ่ขี้เกียจทำงานดูดิ ทำไมขี้เกียจทำงานเงี้ย แล้ววันนี้วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะโอเคป่ะ
ทำไม
เอ้าก็ขี้เกียจทำงานไงก็ให้รีวิวแล้วไม่รีวิวอะ แว่นก็ไม่ใส่เนี่ยแล้วมานอนหลบอยู่อย่างนี้ได้ไงอะแล้วให้พูดอยู่คนเดียว ฮะให้พูดอยู่คนเดียวปากแฉะอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียวแล้วทำไมไม่ทำมั่งอะ ฮะ มาหัวเราะทำไมอะ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya สวัสดีครับพี่บัญชาครับสวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนครับวันนี้เราจะมารีวิวรถใช่ไหมครับ เราจะมาอัปเดตทุกให้ทุกคนนะครับว่ามีรถอะไรบ้างครับอะไรบ้างครับอย่าเพิ่งหลับสิครับอ่าขายของก่อนขายของก่อนอ่าขายของก่อนอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะฮะไปดูรถว่าเรามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างวันนี้
จะบอกว่าจะอุ้มไง
เดี๋ยวค่อยอุ้มดิ เรามีรถอะไรเข้ามาใหม่อันนี้อันนี้เข้ามาใหม่กระบะเข้ามาใหม่ป่ะ ใครที่อยากได้รถยนต์มือสองฮะกดติดตามไว้เลยครับผมครับอ่าใครเข้ามาแล้วให้อย่าลืมกดไลค์นะฮะ อย่าลืมกดแชร์นะฮะอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมมาผมมานี่เลย อย่าเพิ่งขี้เกียจครับอย่าเพิ่งขี้เกียจทำงานก่อน อันนี้รถมือกล้องยังอยู่นะฮะอันนี้ขายอยู่ที่ เท่าไหร่นะลืมแล้ว ฮะ ฮะ อ๋อโอเค คันนี้ขายอยู่ที่สามแสนครับ แปดหมื่นห้าพันใช่ไหมอ่าจำไม่ได้ครับลืมครับลืมอ่าวันนี้อัปเดตให้หน่อยคันนี้ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้อะไรบัญชาอะไร Accord โอ้อย่างนี้ยอดวิวกระจายเลยเนี่ยเนี่ยขี้เกียจอย่างเงี้ย ขี้เกียจเงี้ยฮะ ง่วงเหรอ คันนี้ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้ปีสองพันสิบเอ็ดฮะรถสภาพค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับอ่าสภาพดี ยางอาจจะมีด้อยนะฮะรถขายตามสภาพครับต้องเก็บงานนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เก็บงานก็ได้นะตัวนี้ก็ยังอยู่นะฮะตัวนี้ขายอยู่ที่ อ่าแต่ถ้าเกิดหน้าเต็นท์ขายอยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะถ้าเกิดสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่คือเราเก็บให้ perfect เลยนะทุกคนนะเก็บให้สวยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาเงินสดนะฮะสามแสนสี่หมื่นห้าพันฮะราคานี้เลยนะครับอ่าเงินสดนะฮะนี่มีคันนี้เข้ามาใหม่ครับ อ่ะบัญชาอยู่ไหนละ คันนี้รถได้เดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะครับ รถคันนี้ ดีแม็ก คันนี้ปีสองพันหกนะฮะ เอส แอล เอ็กซ์ นะฮะไฟฟ้านะฮะ รถสภาพโอ้ยผมว่ารถสภาพสดมากคันนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมรายงานให้ทุกคนได้ชมนะฮะคันนี้ขายเท่าไหร่ คันนี้ถ้าเกิดว่าขายหน้าเต็นท์นะฮะขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เอาราคาเงินสดนะฮะคันนี้เอาไปที่ สองแสน สามหมื่นเก้าพัน นะฮะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ฮะ นี่คันนี้ยังอยู่นะฮะคันนี้ยังอยู่นะครับคันนี้ยังอยู่นะครับคันนี้นะครับ คันนี้เอ่อนิสสันซันนี่นะครับ อ่าก่อนที่จะเป็นนีโอฮะคันนี้อยู่ขายอยู่ที่ลดราคาปรับลงแล้วครับขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับอ่า นิสสันเทน่าตัวนี้นะฮะนิสสันเทน่าตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับนิสสันเทน่าตัวนี้นะครับ ปรับราคาลงหาตามสภาพนะครับอ่าคันนี้อยู่ที่ ถ้าเกิดหน้าเต็นท์นะฮะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ฮะแต่วันนี้นะฮะขายตามสภาพนะครับ รถสตาร์ทติดขับได้ครับอ่าแต่ต้องไปเก็บงานสักนิดหนึ่งนะฮะเก็บงานถ้าเกิดว่าใครติดตามครั้งที่แล้วดูรีวิวย้อนหลังได้นะฮะคันนี้ขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะทุกคนฮะอ่ามาดูฝั่งนี้แล้วครับ มาดูนี่เลย คันนี้ก็ยังอยู่ฮะคันนี้ยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะฮะคันนี้ก็ยังอยู่นะฮะไททันฮะปี สองพันสิบสอง คันนี้นะฮะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซินฮะอ่า ติดแก๊สมานะครับ ซี เอ็น จี โรงงานครับตัวนี้ทำมาเป็นพิเศษเลย เป็นรถแก๊สมาทำมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ถ้าเกิดว่าสภาพสวยๆนะถ้าเกิดว่าผมไปเก็บงานนะครับเก็บให้สวยเลย หลังคาจะมีรอยสักนิดหนึ่งฮะหลังคาจะซีดนิดหนึ่งครับแต่ถ้าเก็บเก็บสวยๆนะฮะคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฮะแต่วันนี้ฮะ ตัดราคาฮะปรับราคาลงครับอ่ะขายตามสภาพอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าผมจะบอกทุกคนนะรถคันนี้เป็นรถบริษัทนะครับ แต่ว่าเรื่องเอกสารเดี๋ยวผมจะโอนเป็นส่วนบุคคลกันนะครับเพราะว่าผมกลัวนะฮะกลัวเรื่องเอกสารถ้าเกิดเอกสารมีปัญหาเนี่ยหรือว่าเอกสารทางบริษัทมีปัญหาโอนไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะลำบากนะครับอ่าเพราะว่าเอกสารชุดโอนนะมีอายุแค่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับอ่ะวันนี้นะครับปรับไปเลย ปรับราคาลงฮะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอ่าสภาพแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะทุกคนครับอ่าแล้วบัญชาไปไหนล่ะ บัญชาปิดคลิปแล้ว เอ้าอยู่นี่เอง โธ่ขี้เกียจทำงานดูดิ ทำไมขี้เกียจทำงานเงี้ย แล้ววันนี้วันนี้ไม่ต้องกินข้าวนะโอเคป่ะ
ทำไม
เอ้าก็ขี้เกียจทำงานไงก็ให้รีวิวแล้วไม่รีวิวอะ แว่นก็ไม่ใส่เนี่ยแล้วมานอนหลบอยู่อย่างนี้ได้ไงอะแล้วให้พูดอยู่คนเดียว ฮะให้พูดอยู่คนเดียวปากแฉะอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียวแล้วทำไมไม่ทำมั่งอะ ฮะ มาหัวเราะทำไมอะ ปิดคลิปก่อนดิเร็วเร็ว เร็วเร็วปิดคลิปก่อน
แล้วไหนบอกว่าจะอุ้ม
อ่ะมาอุ้มมาปิดคลิปก่อนดิปิดคลิปก่อน โอ้โหตัวก็หนักกินก็เยอะทำงานก็นิดเดียวอ่ะ ปิดคลิปก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรานะครับเป็นกำลังใจกันฮะ วัยรุ่นทำกินป่ะ อ้าวนิ่งอีกแล้ว <laughs> โอเคปิดคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ อ้าวอะไรเนี่ยสวัสดีครับกัน เออสวัสดีครับโธ่ เฮ้ยไม่ได้เรื่อง